สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม กัน ก่อนอื่นวันนี้มีข่าวสำคัญก็คือ เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute ตอนตีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยปกติแล้วก่อน เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute เราจะเห็นตลาดนั้น Balancing อยู่ในกรอบแคบๆ หลัง เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute อะไรก็เกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง US สามสิบ หรือว่าดาวโจนส์นะครับ โอเค สำหรับยูโรนะครับ เมื่อวานนี้ เราจะเห็นว่า seller กลับเข้ามา active นะครับ เอาราคานั้นกลับลงมา test low ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า จากนั้นหยุดที่นี่ Buyer Active นิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น Short Term ยังคงเป็น Imbalance Phase อยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าวันนี้ราคาติดอยู่ใต้ Pre-Market Resistance ศูนย์เจ็ดเก้าห้าสอง ถึง ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มีโอกาสสูงมากที่ราคานั้นจะลงไปทำ New Low นะครับ แต่พอลงมาทำ New Low แล้วต้องระมัดระวัง เพราะว่าที่นี่บริเวณนี้คือ Medium Time Frame Low นะครับ ต้องไม่ลืม Medium Time Frame ยังเป็นแค่ Balance Phase อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย First Test ที่นี่บริเวณนี้ มีโอกาสสูงที่เราจะเห็น Reaction จาก Buyer ไม่มากก็น้อย กรณีที่ราคานั้นเบรกขึ้นไปเหนือ Pre-Market Resistance เราน่าจะต้องปรับ Short Term จาก Imbalance Phase ไปเป็น Balance Phase นะครับ โดยขอบบนของ Balance Area น่าจะอยู่บริเวณนี้ แถวแถว Initial Resistance Zone ซึ่งมีโอกาสสูงที่เราจะเห็น Seller กลับเข้ามา Active นะครับ นี่คือยูโร ปาวด์ดอลลาร์อย่างที่บอกเมื่อวานนะครับ ถ้าราคานั้นหลุด เอช วี เอ็น ลงมาด้านล่าง Target ต่อไปก็คือที่ Value Area Low แล้วก็ Balance Low ซึ่งพอลงมาถึงนะครับ เมื่อวานนี้ Balance Area เราอยู่ที่นี่อ่ะ Balance Area Low อยู่นี่ถูกไหมครับ ราคาทะลุลงมานิดนึง แต่การทะลุแบบนี้เนี่ยไม่ใช่การ break down นะครับ เพราะฉะนั้นมันแค่มีโมเมนตัมทำให้ทะลุนิดนึง แต่ก็กลับขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นภาพรวมใน short term ปาวด์ดอลลาร์ยังติดอยู่ใน Balance Area ซึ่ง Balance มาแล้ว แปด วันนะครับ แล้วราคาเนี่ยอยู่ใกล้กับ บริเวณ Balance Area Low พอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าราคา pullback กลับลงมายังไงก็ตามที่นี่จะยังเป็น good trade location สำหรับ buyer อยู่นะครับ ทีนี้ target ด้านบนถ้า buyer กลับเข้ามา active ในระยะสั้น เอช วี เอ็น ซึ่งตอนนี้กำลัง test อยู่นะครับ ถ้าขึ้นไปได้ target ต่อไปใน short term ก็คือที่ value area high ซึ่งต้องไม่ลืมด้วยวันนี้มี เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนถึง เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute ตลาดอาจจะ balancing อยู่ในกรอบแคบๆ บริเวณ เอช วี เอ็น ก็ได้นะครับ นี่คือ Pound Dollar ทองคำในช่วง London Session Seller Active นะครับ เอาราคาลงมาสู่ low ล่าสุด จากนั้นพอเข้าสู่ ยู เอส Session Buyer กลับเข้ามา Active เอาราคากลับขึ้นด้านบน เพราะฉะนั้นตอนแรก Short Term เราเป็น Imbalance Down อยู่ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนละนะครับ ปรับกลับมาเป็น Balance Phase โดยเบื้องต้น Balance Area น่าจะอยู่ที่ สี่ วันนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับ Pound Dollar นั่นหมายความว่าตอนนี้ราคาขึ้นมาใกล้กับ Balance Area High พอสมควร เพราะฉะนั้นที่นี่ตราบใดที่ราคานั้นยังไม่สามารถเบรกแล้วโฮเหนือ Initial Resistance Zone ได้ บริเวณนี้จะเป็น Good Trade Location สำหรับ Seller Target ก็คือเอาราคานั้นลงมาที่ Value Area Low นะครับ แล้วก็อาจจะ Balance ที่นี่พักหนึ่ง กรณีที่ราคานั้นเบรกแล้วโฮเหนือ Initial Resistance Zone ได้จะเท่ากับทองคำนั้น break out ออกจาก Balancing สี่ วันนี้ แต่ต้องไม่ลืม Medium Time Frame เราเป็น Imbalance Down อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้จะเบรกขึ้นไปได้ แต่มีโอกาสสูงอยู่ที่ Seller จะกลับเข้ามา Active ที่ Resistance Zone ด้านบนๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ Area Breakdown นี้ ตอน First Test เราน่าจะเห็น Reaction ไม่มากก็น้อยนะครับ นี่คือทองคำดาวโจนส์นะครับ เมื่อวานนี้ Seller กลับเข้ามา Active บริเวณ เอช วี เอ็น ของเมื่อวาน ตอนแรก เอช วี เอ็น ไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ รู้สึก เอช วี เอ็น จะอยู่แถวนี้ จากนั้น Seller กลับเข้ามา Active เอาราคาลงมาที่ Target ก็คือ Balance Area Low นะครับ ที่ซึ่งราคามาหยุดที่นี่ เพราะฉะนั้นตราบใดที่ราคายังโฮอยู่เหนือ Initial Support มีโอกาสสูงอยู่ที่เราจะเห็น Buyer กลับเข้ามา Active โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อน เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute Target ก็คือ Initial Resistance Zone แต่อาจจะขึ้นไปไม่ถึงก็ได้ เพราะอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ก่อน เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute เรามักจะเห็นตลาดนั้น Balancing อยู่ในกรอบแคบๆ หลังจาก เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute อะไรก็เกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Product ที่เกี่ยวข้องกับตลาดสหรัฐโดยตรงอย่างเช่น ดาวโจนส์หรือว่า ยู เอส สามสิบ นี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดได้ดีเหมือนเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ